สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา พบกันเช่นเคยกับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.เปิดตัวแอปพลิเคชันกศน.ออนไลน์ตอบโจทย์การจัดการศึกษาออนไลน์ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ค่ะ
ก็ดีแล้วก็ยังส่งผลกระทบไปยัง
ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า
คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศตลอดจนคนที่อยู่ทั่วโลกด้วยกันนะคะ
เนื่องด้วยกระทรวงศึกษาธิการมีสำนักงานกศน.
มากไปกว่านั้นส่งผลไปถึงเศรษฐกิจและก็สังคม
เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการจัดการและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต
ทำให้เกิดมิติแห่งการที่จะต้องหยุดยั้งการพัฒนาในด้านต่างๆถ้าเราเห็นการชัดเจนเนี่ย
ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเข้าถึงบริการในเรื่องการจัดการเรียนการสอนในยุคนี้ ที่ผู้คนต้องอยู่บ้านเพื่อป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนผ่านการศึกษาทางไกลเป็นหนึ่งในภารกิจของสำนักงานกศน.
ก็จะมีการปลดพนักงานการเลิกจ้างงานบ้างอะไรบ้างซึ่ง ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ เรา ในประเทศไทยและคนทั้งโลกจะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะ ต้องทำอย่างไรที่จะให้
ดำเนินการโดยสถาบันการศึกษาทางไกล
ชีวิตของ มนุษยชาตินั้น
จะเป็นภารกิจที่สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตและเข้ากับยุคสมัยซึ่งเนื้อหาสาระของแอปพลิเคชัน
เดินก้าวหน้าไปได้ แต่ในสถานการณ์ที่ มีโควิด -19 เข้ามาระบาด นั่นเป็นวิกฤตอย่างหนึ่งแต่ในวิกฤตนั้น
แบ่งออกเป็น 3 องค์ประกอบได้แก่ 1. กศน.ออนไลน์
จริงอยู่
ซึ่งเป็นการศึกษาเรียนรู้รายวิชา
มีบอกว่าจะต้องให้อยู่บ้าน
2. กศน.
work from home
เพื่อ อาชีพและคุณภาพชีวิตออนไลน์
แต่คนกศนก็ work from home จริงๆ
โดยนำเสนอหลักสูตรเพื่อการเรียนการสอนต่อเนื่อง
คนที่อยู่ในสำนักงานก็ร่วมด้วยช่วยกัน
หลักสูตรระยะสั้น
เราทำอะไรอยากที่
และ 3. กศน. ตลาดออนไลน์
ยังให้เป็น
โดยเปิดพื้นที่ช่องทางการบริการซื้อ
ในสิ่งที่เรามีทรัพยากร
ตลาดออนไลน์ครับ
ขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างชาวกศน.และประชาชนทั่วไป
ในลำดับแรกนะครับกศนออนไลน์เนี่ย
ในรูปแบบอีคอมเมิร์ซ ซึ่งถือว่าตอบโจทย์กับ
จะทำขึ้นเพื่อให้บริการประชาชนนะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนตามหลักสูตรของกศนไป search ไปพิมพ์คำว่ากศนออนไลน์เป็นภาษาไทยนะครับ
รูปแบบการเรียนรู้ของคนไทยในยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดีค่ะ
หลังจากที่เจอปุ๊บนะครับ เราก็กดติดตั้งนะฮะพอติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเปิดเข้าใช้งานนะฮะกศนออนไลน์ได้เลยครับ
ในสถานการณ์ที่ มีโควิด -19 เข้ามาระบาดนั่นเป็นวิกฤตอย่างหนึ่งแต่ในวิกฤตนั้นยังมีโอกาสดีๆ โอกาสดีในฐานะที่ต้องบอกว่า กระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่บทบาทในการที่จะต้องจัดการศึกษา กศน.ซึ่ง มีภาระและมีบทบาทหน้าที่ในการจัดการศึกษาให้กับ คนไทย ในลักษณะของรูปแบบพิเศษ ที่จะต้อง สร้างโอกาส ให้โอกาส เติมโอกาสและพัฒนาคนในทุกช่วงวัยที่จะเกิดขึ้นเป็นมิติแห่งสิ่งที่รัฐบาล ต้องการที่จะให้เป็นไปนะคะ เราต้องปรับวิถี ชีวิตปกติให้เป็นวิถีใหม่ที่จะเรียกกันว่า New Normal ที่เกิดขึ้นมา กศน.ของเรานั้น ได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนในหลายรูปแบบด้วยกันแต่ในยุคนี้เมื่อเป็นในช่วงโควิด -19 แพร่ระบาด สิ่งที่จะบ่งบอกของการเป็นศักยภาพของคนกศน.ที่เป็นอย่างไรคะ ทำงานถ้ามาทำงานในสำนักงานก็มากันได้ตามระบบระเบียบที่ปฏิบัติ 25% แต่คนกศน.แบบเราๆนั้น ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตนเองก่อน และก็พัฒนารูปแบบของการจัดการศึกษาให้ครอบคลุมในทุกมิติ เราคิดอยู่เสมอว่าการที่จะจัดรูปแบบการศึกษาของกศน.เราต้องส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตเราจะต้องมีภารกิจอะไรที่จะต้องครอบคลุม ทุกท่านคะในวันนี้ถึง เกิดมิติแห่งการพัฒนาในรูปแบบของเปิดตัวอย่างเป็นทางการของแอปพลิเคชันที่จะก้าวเข้าสู่กศน.นี่เป็นเพียงเริ่มต้นนะคะแต่เราเรียนเลยว่ากศน.ของเราไม่ได้หยุดยั้งเรายังพัฒนาแอปพลิเคชันและพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อการศึกษาที่จะเป็นการศึกษาอย่างออนไลน์ที่จะสามารถที่จะตอบสนองคนทุกช่วงวัยได้อย่างมี คุณภาพที่สุดไม่เพียงแต่เราจะมองแค่เราทำเป็นภาษาไทยเราทำเป็นภาษาอังกฤษแล้วเรากำลังพัฒนาจะเป็นภาษาอื่นๆต่อไปในอนาคตเพื่อที่จะบริการให้ครบ ทุกวันนี้นะคะไม่เพียงแต่คนไทยที่เรียนกศน.กับเรา ยังมีคนที่เป็น ต่างชาติที่เรียนกศน.เข้ามาเป็นนักศึกษาแล้วก็ใช้บริการกับกศน.เรากันอย่างอีกมากมายนะคะเพราะอะไร เพราะว่า คนกศน.แบบเราๆอยู่ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยแล้วเราอยากจะกล่าวว่า กศน.นั้นจัดการศึกษาและดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยในทุกมิติแล้วใกล้ชิดกับประชาชนในทุกพื้นที่ เราเข้าใจเราเข้าถึงเราถึงมาวางแผนในการพัฒนาในเรื่องการศึกษาที่เราทำอยู่กันจนทุกวันนี้นะคะ
ทางด้านดร.ดิศกุลเกษมสวัสดิ์เลขาธิการกศน.ได้กล่าวว่า
จัดการศึกษาออนไลน์เป็นภารกิจหนึ่ง ซึ่งมีการดำเนินการในแต่ละสถานศึกษาและพื้นที่
สำนักงานกศน. ได้ตอบรับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ
เมื่อมีการแพร่ระบาด ของไวรัสโควิด
โดยมอบหมายให้สถาบันการศึกษาทางไกลเป็นหน่วยงานหลัก
-19 กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายวางแนวทางจัดการเรียนการสอน
ในการวางแผนและจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์
และมอบหมายให้ทุกหน่วยงานวางแผนจัดการเรียนการสอนด้วยระบบ
โดยมีแนวคิดในการจัดการศึกษา
ออนไลน์ ให้กับผู้เรียนในสังกัดสำนักงานกศน
คือสะดวกรวดเร็ว ประหยัดปลอดภัยและครอบคลุม
จึงกำหนด ให้สถาบันการศึกษาทางไกล
ผ่านการใช้แอปพลิเคชันกศน.
ในฐานะหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการศึกษาทางไกล
ออนไลน์ ซึ่งมั่นใจว่าผู้สนใจและนักศึกษากศน.
เป็นสถานศึกษาหลักในการวางแผน
จะได้เข้าถึงช่องทางการศึกษาได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
จัดและขับเคลื่อนการ
แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ
ประหยัดเวลาไม่ต้องเดินทางค่ะ อีกทั้งยังมีความปลอดภัยเนื่องจากเป็นการจัดการเรียนการสอนที่อยู่ไกลกัน
ลืมกันหมดหรือยังล่ะอาทิตย์ที่แล้ว สอนไปแล้วนะ เช่น
ชื่ออะไรมาจากไหน
สามารถจัดการศึกษารองรับในช่วงวิกฤตโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี
วันนี้จะทำอะไร และวันนี้รู้สึกอย่างไร
ซึ่งจะทำให้การจัดการศึกษาออนไลน์ในครั้งนี้มีประสิทธิภาพ
วารุณีพูดให้ครูฟังหนึ่งประโยค
สามารถพัฒนาไปสู่การเติบโตของประชาชนและประเทศได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ดีมากวารุณี คนต่อไปเลยแล้วกัน เป็นนักศึกษาพิเศษอายุน้อยสุด เพชร
กระทรวงศึกษาธิการได้นำนโยบายและแผนดังกล่าวสู่การปฏิบัติในระดับต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของสำนักงานกศน.ได้ดำเนินโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน การส่งเสริมการเรียนรู้ดิจิทัลหรือ Digital Literacy รวมทั้งปรับปรุงและขับเคลื่อนกิจกรรมบริการเพื่อคุณภาพและอำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียนผู้รับบริการ เช่นห้องสมุดดิจิทัล และกิจกรรมการเรียนการสอนในลักษณะต่างๆสำหรับการจัดการศึกษาออนไลน์เป็นภารกิจหนึ่ง ซึ่งมีการดำเนินการในแต่ละสถานศึกษาและพื้นที่เมื่อมีการแพร่ระบาด ของไวรัสโควิด -19 กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายวางแนวทางจัดการเรียนการสอน และมอบหมายให้ทุกหน่วยงานวางแผนจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ ให้กับผู้เรียนในสังกัดสำนักงานกศน.จึงกำหนดให้สถาบันการศึกษาทางไกล ในฐานะหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการศึกษาทางไกล เป็นสถานศึกษาหลักในการวางแผนจัดและขับเคลื่อนการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ โดยมีแนวคิดในการจัดการศึกษาคือสะดวกรวดเร็วประหยัดปลอดภัยและครอบคลุม สถาบันการศึกษาทางไกลได้ดำเนินการพัฒนาแอปพลิเคชันกศน.ออนไลน์เพื่อใช้กับผู้เรียนของสถานศึกษาทั้งในส่วนของการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพคุณภาพชีวิต รวมทั้งเปิดเพจกศน.ตลาดออนไลน์ เป็นช่องทางในการค้าขายแก่ผู้สนใจ การจัดการศึกษาออนไลน์จะเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนผู้สนใจนักศึกษาเข้าถึงช่องทางต่างๆ ทางการศึกษาได้อย่างสะดวก เข้าถึงได้อย่างรวดเร็วประหยัดเวลา ไม่ต้องเดินทาง มีความปลอดภัย เพราะการจัดการเรียนการสอนที่อยู่ไกลกัน โดยสามารถรองรับทุก แอปพลิเคชัน ทั้งเครื่องมือต่างๆ ได้แก่แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์พกพาที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android